โอเคครับอยู่ผมลี่ในวันนี้เราจะมารีวิวเวฟร้อยนะครับ เราจะมารีวิวเวฟร้อยนะครับ ตัว S นะครับ แรกนะครับ รีวิวเบาะ เป็นเบาะเอกนะครับ เอกนาทอง ป่าทุ่มนะครับ ราคาสองร้อย ห้าสิบบาทนะครับ ที่สอง โล บันไซนะครับ ดุมร้อยสิบ ดุมเวฟนะครับร้อยสิบ โลคู่ละสี่ร้อยห้าสิบนะครับ ซี่สองร้อยนะครับ ท่อนะครับ พี พี Speed นะครับ ผ่าดังลั่นนะครับ พี พี Speed คอยบอกราคานะครับ ต่อไป เป็น อาร์มย่นนะครับ อาร์มยืดอาร์มย่นนะครับย่นเองนะครับ แล้วก็หู อีหูเยี่ยงเยี่ยงโชค ได้จะคู่ละสี่ห้าร้อยนะครับ โชคเดิมซื้อนะครับ โซ่เขียวธรรมดาปกตินะครับ สเต็ป ลูก อ๋อนี่ครับอันนี้เดี๋ยวมันรีวิวฟาเดีย ใส่หลอกนะครับ แบมโบ้ใส่หลอก คู่ละห้าร้อยนะครับนี่เป็น เวฟ คาดมือนะครับเวฟร้อยคาดมือ คาดมือเจ็ดร้อยนะครับ สีเทานะครับโอ้รวมรวมครับ ทรงย่นนะครับ ทรงเชงก็ได้นะครับ ผมสเต็ปเครื่องลูก จากสเต็ปจากลูกห้าสี่ลงมาห้าอิฐนะครับ เราฟังเสียงได้นะครับ เดี๋ยวนะ เสียงเครื่องเงียบๆนะครับผมทำเองครับเสียงเครื่องเงียบๆครับ รวม รวมๆนะครับผม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับช่องลี่มิลี่มินิบายนะครับผม